สวัสดีค่ะ มาพบกับเอ็มทางช่อง YouTube นี้อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็เพิ่งจะเลิกงานมานะคะ ก็เลยรีบวิ่งมาเปิดบ้านเช่าให้ผู้เช่าดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วนะคะ พอดีว่าเขาก็สะดวกเวลานี้อ่ะเราก็สะดวกเวลานี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เลิกงานก็รีบวิ่งมาเปิดให้เขาดูค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาซีตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ ค่ะหลังนี้จะอยู่ตรงข้ามกับข้างหน้าจะเป็นตลาดไทยสมบูรณ์นะคะ ก็คือตรงข้ามกันเลยค่ะ เข้ามาก็อยู่ประมาณซอย4นะคะ ไม่ลึกมากนะคะ แล้วก็หน้าบ้านนะคะ หลังนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็คือ หน้าบ้านไม่ติดกับใครนะคะ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถกว้างขวางนะคะ แล้วก็อากาศโล่งถ่ายเทสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่มองหาบ้านเช่าอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะหมู่บ้านนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ สงบแล้วก็ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ สำหรับหลังนี้ก็คือเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ สามห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ1ห้องครัวนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถได้ข้างในบ้านนะคะ แล้วก็หน้าบ้านตรงนี้ค่ะมันจะเป็นถนนเนาะแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเนาะสามารถจอดเรียงกันได้หลายคันนะคะค่ะเรามาชมบ้านกันเลยนะคะ